เช็ค perk แป๊บครับปึ๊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 บโอเค โอ้ย จับมาเป็นลินเลยครับ โอ้ยแล้ว fade มาเลยครับ แล้วเจอเลยครับโอ้โห save แล้วครับต้อง save แล้วครับ ไล่ต่อไหมไม่ไล่ครับไม่ไล่ครับ เหมือนเห็นรอยเท้าใครหรือเปล่าครับเห็นครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ อยู่จะวิ่งไปทางไหนครับเฟดครับ ไปครับ ไม่เจอแล้วครับ แล้วเจอครับ save เลยครับ เอาแล้วครับแล้วมาเจอกับ ตั้งชื่อให้เป็นแซเรียบร้อยเลยครับหนึ่งที ไปยืนรอแล้ววิ่งมาทางนี้ไหมไม่มีครับโอ้โห แย่แล้วครับ อุ้ยตีไม่โดนโอ้โหช็อตนี้ ทุกคนอะไรกันครับรับเริ่มปั่นแล้วครับเริ่มปั่นแล้วโอ้โหช็อตนี้ตีไม่โดน แต่รอบนี้น่าจะ save ได้หูได้ 1,000 แต้มสวยงามครับ โอ้โห เราเล่นต่อครับเล่นต่อครับ โอ้โห แล้วเครื่องนี้ปั่นอยู่ครับโอ้โหไม่มีใครมาช่วยครับโอ้ LD เหมือนเรียนมาครับ แอบแซบครับจะเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องครับ ยังไงครับเห็นครับเห็นรอยเท้าครับเห็นรอยเท้าซ้ายครับ เอาแล้วครับรอยเท้าออกมานี่ครับ ยืนรอครับยืนรอครับ กำลังจะได้แล้วหนึ่งเครื่องโอ้โหได้สองเครื่องเข้าไปแล้วทุกคน แล้วเห็นครับเห็นรอยเท้าครับไปครับไปครับอเมรอน 9x ไปครับไม่ครับไม่ครับแล้วเหมือนได้เห็นรอยเท้าแล้วช่วยครับโอ้โหเพิ่งเพจไปด้วยแล้วเห็นเมคโทมัสซ้ายมือขวามือครับไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับมีรูนครับน่าจะแจ้งเพื่อนครับ เอาแล้วครับจะไล่ต่อไหมครับไล่ครับ อาเมรอน 9x ครับเฟดหาครับเฟดหาครับ เอาแล้วเจอครับโอ้โห โอ้โหเทเลือดให้กันเลยครับโอ้โหมี perk ครับ แล้วเจอครับเจอเป็นลอรี่ครับน้ำไม้ตรงนี้ไม่มีครับเพื่อนแจ้งจุดไหมครับไม้ตรงนี้ไม่มีครับมีตรงนี้หนึ่งแผ่นครับแอบแซบ อยู่กับแอบแซบ พับครับพับครับพับครับ แล้วจะยังไงครับไม่ครับกลับครับกลับ โอ้โหแลกเลือดให้เพื่อนเลยครับ แขวนคนที่สองโอ้แล้วเห็นครับโอ้โห perk ไม้ตายครับ perk นี้ น่าจะต้องปล่อยมือแล้วครับปล่อยมือแล้วครับแล้วเจอเป็นเมกโทมัสครับไม่เอาครับไม่เอาครับไปไล่เครื่องนี้ครับ แล้วต้องปล่อยมือครับเอาแล้วครับจะเจอใครครับ จะเจอใครครับเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับเจอคอเด็ดเอาแหละครับเจอคนโดนแรกคนโดนแขวนคนแรกไปแล้วครับแล้วโอ้โห 1,000ครับแล้วก็โดนไปอีกหนึ่งทีด้วยครับโอ้ เฟดต่อครับอาเมรอน 9X แล้วยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับอุ้ยหาไม่เจอครับหาไม่เจอครับ โอ้โห ตั้งชื่อให้เป็น X และ Z ครับโอ้โหได้ไป 3,000 แล้วแต้มจุกเยอะมากครับ แล้วจะมีคนมาเทรดหรือเปล่าครับ เหมือนจะมีเพื่อนมาเทรดครับเหมือนมีเพื่อนมาเทรดครับนั่งเหมือนจะนั่งโอ้โห ไม่ได้แล้วครับ เครื่องนี้ก็30% แล้วครับ เครื่องนี้ตามหลักจะเสร็จอยู่แล้วครับเมื่อกี้แล้วกำลังจะแขวนครับโอ้โห แล้วเห็นครับเห็นครับเห็นครับ ออกขวาครับรอยเท้าออกขวาไปแล้วครับ วิ่งสวนครับอ้าว แล้วมาจุกตรงที่เพื่อนเล่นอยู่ตรงนี้เพื่อนโดนแขวนครับยังไงครับจังหวะนี้ ยังฉีกได้อยู่ครับแล้วเฟดต่อครับไปครับ ไปครับแล้วอีกาบินขวาครับโอ้โหมาสวนกระแสจังหวะนี้ จะมีใครช่วยได้ไหมครับ จะเสร็จอีกแล้วหนึ่งเครื่องครับ โอ้โห แล้วเหมือนจะเจอเนียครับเหมือนจะเจอครับ มาไหมครับมาครับข้างหลังครับข้างหลังครับโอ้โห แล้วจะมีคนช่วยไหมครับ โอ้โห น่าจะปล่อยเพื่อนตายแล้วครับ คงช่วยไม่ทันแล้วครับแบบนี้ เอ้า จังหวะสุดท้ายจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โห แล้วเขาอยู่ข้างหน้าครับไปครับโอ้โห นิดเดียวครับจังหวะนี้คือจะตายแล้วครับ โอ้โหแล้วนั่งร้อยเพื่อนบล็อกครับ เอาจริงๆครับทีมนี้ แล้วขึ้นเครื่องใหม่ได้ประมาณ 30% แล้วครับแล้วไล่ต้องไล่คอเด็ดแล้วครับ เอาโดดมาเรียบร้อยเลยครับช็อตนี้เจ็บทีนึงคือแบบ โอ้โห ยากครับที่จะจุกกับลินครับโอ้โห แล้วลุมปั่นครับลุมปั่นครับโอ้โห แล้วเจ็บคู่ด้วยครับช็อตนี้เอาแล้วครับเห็นด้วยครับรอยเท้า เห็นด้วยครับ โอ้โห เกือบโดนครับช็อตนี้ เอลดีเหมือนเรียนมาครับเอาแล้วครับ โดนแขวนไปหนึ่งเฟสแล้วด้วยครับคนคนนี้ เอาครับจะจุกยังไงครับเจ็บแล้วหนึ่งทีครับ โอ้โหไม่รอดครับ โอ้ โอกาสเก็บ4สูงเหลือเกินครับแล้วเห็นครับไปแล้วครับไปแล้วครับอเมรอน 9X ครับไปแล้วครับ เอามาได้ใช้ครับ perk นี้ ไม่เสร็จครับไม่ทันครับไม่ทันครับไม่ทันครับมีไลท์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 ครับ มีไลท์ครับไม่รู้จะล้มหรือเปล่าครับโอ้โห รอดยากครับ แล้วน่าจะกลับครับน่าจะกลับเลยครับไปครับเฟดครับโอ้โห มาแล้วครับข้างหลังมาแล้วครับ มาแล้วครับเราไม่เอาครับโอ้โห เอาแล้วครับโอกาสเก็บ4สูงเหลือเกินครับ แล้วเจอด้วยครับโอ้โหเฟดครับจังหวะนี้ ยังไงครับเห็นครับย่าขยับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับจะได้แขวน2แขวน3ไหมครับเนี่ย โอ้แต่คนนี้เอามาแขวนตรงนี้ เอาแล้วครับ ตายเลยครับ หาครับหาครับแล้วเจอแล้วครับ แขวน2ไม่น่าจะทันครับ ต้องไปดูอีกคนนึงครับต้องไปดูอีกคนนึง คือปั่นได้ไวสุดๆแล้วครับ คือคนเจอคนแรกครับโอ้ได้จะได้แขวน2ครับหน้าฮุกเลยครับโอ้โห ไม่ครับไม่เอาดิ้นหลุดอีกโอ้โห ดวง โอ้ดิ้นหลุดลงมาอย่างนี้ใช่ว่าจะดีนะครับโดนแขวนอีก 1,500 แต้มนะครับ แล้วหาครับหาอยู่ครับ โอ้โห โดนแต้มแขวนเพิ่มอีกครับ แล้วหาครับเหมือนจะวิ่งอ้อมไปฮิวแล้วครับเอาล่ะเฮ้ย วิ่งอ้อมมาฮิวแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โห แล้วเฟดกลับมาแล้วครับอเมรอน 9X แล้วเหมือนเห็นที่กาบินครับเห็นที่กาบินในแมททึบครับเมื่อกี้ครับตรงนี้ครับผมก็เห็นครับ จะเจอไหมครับ โอ้แล้วเห็นขวาผมเห็นขวาออกไปแล้วครับนั่นไงครับเรียบร้อยครับโอ้โห แล้วเฟดโอ้โหหนียังไงครับอยากรู้จริงว่าหนียังไงครับเจ็บแล้วหนึ่งทีหนียังไงครับ โอ้โห แล้วมาถูกไหมครับเนี่ย หาครับอาเมรอน มันเป็นแน่นอนที่ไปกับพื้นได้เร็วอยู่แล้วครับ หาท่อไปในตัวด้วยครับจังหวะนี้ ทีมเซอร์ทำมาดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ดี นะครับโอ้โหพลาดกันก็ว่าคือเจ็บทุกคนครับแล้วเจอลินครับโอกาสนอนสูงอยู่แล้วครับ เราหาครับหาครับหาครับหาไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยครับ คนนี้ก็เคาะคานมาขอบแมปครับ ขึ้นให้กาวครับที่สูง แล้วเจอท่อแล้วครับโอ้โห มันดีเลย์3 นาทีนะครับไม่ต้องกลัวครับ คนคานคือจะตายแล้วครับ คนคานมาคือจะตายแล้วครับ แล้วเฟดต่อครับกลับไปที่ท่อครับ ยืนรอหน้าท่อเลยครับ น่าจะไหลอะครับไม่ทันแน่นอนครับ แล้วปิดท่อเลยครับโอ้โห เฟดหาที่ประตูครับจังหวะนี้ คือต้องไม่ให้เจอตัวแล้วแขวนนะครับ จะได้ไม่ได้แต้มพิเศษนะครับ 1,500 แต้ม ต้องไม่ให้เจอตัวครับ โอ้โหแล้วเจอกล่องฮิว น่าจะต้องปล่อยตายครับโดนเอ็นเกมฆ่าครับ พลาดกันที่แบบไม่ได้ฮิวกันนี่แค่นั้นเองครับ ไม่มีเปิดกล่องจะมีดวงได้หรือเปล่าครับโอ้ไม่ได้ครับ พังเสาครับเอาแต้มครับ รอใกล้ๆตายแล้วพังเสาสักสองเสาครับ สองเสาก็ 1,000 แต้มครับ เหมือนพังโทเทม1อันครับประมาณนั้นเองครับ ทำไมตัวเหมือนกระตุกกระตุกครับเนี่ย หาโทเทมครับนี่ครับ อันนี้ได้500ครับ ต้องเอาครับเอาหมดครับโอ้โห แล้วเหตุได้ยินครับ มาครับอยู่แต่ประตูแล้วครับไม่ทำอะไรแล้วครับ เก็บ4ครับอาเมรอน 9X เหลือ1เครื่อง รินยาเมากะ แต่แต้มซื้อก็เยอะอยู่ครับแต่แต้ม killer ก็เยอะครับ เอกเบิกแป๊บ โอเค โอ้ยฮิวิลี่ครับ หาครับ เอาแล้วเหมือนอุ้ยเห็น2ครับเจอ2เลยครับเจอ2เลยครับขอบคุณ100 บิตครับผมเจอ2ครับเอาแล้ว
อาหุงสู้สู้ค้าบ
เอาหุงสู้ๆครับเอาแล้วครับ ไม่ได้ครับโอ้โหโดนวนครับตัวเดินขึ้นชื่อตัวเดินครับ ยังวนอยู่ครับโอ้โหต้องพับเซฟแล้วครับช็อตนี้ไม่พับครับเอาอยู่ครับยังเอาอยู่ครับมัวแต่ยกเลื่อยครับเอาละครับแบ็คลิส โอ้โหอโมตตะวนยับยับเลยครับยังวนอยู่ครับ ไม่ได้ครับเอาละครับ โอ้โห แล้วเริ่มปั่นแล้วครับโอ้โห ยังไงครับจังหวะนี้ เอาละครับหลอกไม่ได้ครับพอเห็นตัวครับ พอเห็นตัวครับทิ้งเลยครับทิ้งเลยครับ คุณปอนขอบคุณ subscribe เดือนที่24ครับ
นึกว่าหายไปไหน
ทิ้งแล้วเจอครับแล้วเจอครับแล้วเจอโอ้โห รอดเป็นเอาแล้วเป็น LT ครับช็อตนี้ จังหวะนี้เป็น LT ครับยังไงครับ ยังไงครับไหวไหมครับ แล้วโทเทมแตกไปแล้วครับ ไม่โดดด้วยครับเอาไม่โดดครับไม่โดดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไปเสียเวลากับไม้วัวครับเมื่อกี้ เอาละครับแขวนครับแบ็คลิส เราเห็นไหมครับ เห็นครับโอ้โห เอาละครับ เครื่องนี้ก็เพิ่งเริ่มครับเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ 80% แล้วครับใกล้ๆ เอาแล้วครับ เหมือนจะเอาตายหรือเปล่าครับ กำลังจะเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วครับ แล้วลูนพังไปแล้วครับ เลื่อยออกมาขู่ครับแล้วกลับครับแบ็คลิส เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องครับ เอาแล้วเห็นครับเห็นรอยเท้าครับเห็นรอยเท้าครับ ดูครับจะมีคนแฟมไหมครับจะมีคนมาแฟมไหมครับ จะปล่อยตกเฟส2ไหมครับ โอ้โหมันเป็นฮิวิลี่ครับเอาตายเลยครับคนแรก โอ้โห แล้วเหมือนจะเจอหรือเปล่าครับพังเครื่องครับไปพังเครื่องครับอีกคนนึงปั่นอยู่ครับ จะได้หนึ่งเครื่องแล้วครับ ไม่ครับไม่ช่วยครับปล่อยครับ ปล่อยครับ2เครื่องเสร็จไปแล้วครับ เขาไม่ช่วยครับเขาลุมปั่นครับเขาไม่ช่วยครับเขาไม่ช่วยครับ เอาแล้ว เครื่องนั้นกว่าจะไปถึงก็น่าจะ 60% ครับปั่น3ครับ โอ้โห พุทธิเซลเปิร์กปั่นไฟไวไปแล้วครับ ต้องไปที่ไหนสักที่แล้วครับ โอ้เอาตายครับไปแล้วครับ โอ้โห แล้วรู้ครับเครื่องนี้มีคนครับ เห็นครับ เห็นครับ โอ้โหแล้วแมสแบบนี้ จะไปไล่ยังไงครับเนี่ย เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จโอ้โห แย่แล้วครับแบ็คลิส ไล่ไม่ไหวครับตรงนี้ เหนื่อยครับ ถ้าจะไล่คือเหนื่อยเลยครับ เสียเวลาจัดๆเลยครับเอาละครับต้องดูช็อตนี้ครับจะพลิกเกมไหมครับ ช็อตนี้จะพลิกเกมเอาละครับได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ แล้วปั่นแตกครับเอาครับไม่ครับไม่ครับไม่ครับ อุ้มครับ กำลังจะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับโอ้โหกำลังจะเสร็จอีกสองเครื่องเลยครับเอาแล้ว เอาแล้วครับ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องครับ แล้วจะเอาเสร็จจริงเหรอครับจะเอาเสร็จจริงเหรอครับโอ้โหจะเอาเสร็จจริงเหรอครับจะเอาเสร็จจริงๆเหรอครับโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ เราจะอุ้มไหมครับ เอาแล้วครับจะอุ้มไหมครับ จังหวะนี้จะเอาแขวนสองไหมครับ อยู่ที่ว่าจะเอาแขวนสองไหมครับ ไม่ครับไม่ครับแล้ว เอาแล้ว น่าจะโดนสตันแน่นอนครับ น่าจะมาโดนสตันแน่นอนครับ น่าจะมาโดนสตันแน่นอนครับ ปั่นฟรีครับอีกเครื่องหนึ่งปั่นฟรีแน่นอนครับ เอาแล้วครับยังไงครับ โอ้โหแล้วยืนเฝ้าอย่างนี้ อีกคนปั่นฟรีครับ โอ้โหเอาตายเฉยเลยครับ โอกาสรอดหนึ่งสูงมากครับแบบนี้ โอกาสรอดหนึ่งสูงจะจัดเลยครับ แล้วมาครับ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  จะติดเครื่องหรือยังไงครับ เอาแล้วลุกขึ้นมาครับลุกแล้วด้วยครับ โอ้โหลุกแล้วด้วยครับเอาแล้ว เกมเข้าทางจะจัดแล้วครับ หาไม่เจอเฉยเลยครับแบ็คลิส โอ้โห ไม่ได้ครับไม่ได้ครับจะเลื่อยอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ แล้วเขาเดินยัดเข้ามาแล้วจะหนึ่งทีก่อนไหมครับหนึ่งทีเลยได้ 1,000 ครับเอาแล้วครับไม่เลื่อยแล้วครับต้องตีแล้วอีกสองคือปั่นแล้วครับ โอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยเลยครับ ฉีกไปแมส LT ครับ ฉีกไปแมส LT ครับ ยังไงครับช็อตนี้ โอ้โห ตายยากครับตายยากเลยครับยื้อให้เพื่อนแล้วครับช็อตนี้ โอ้โห แบ็คลิส ได้ไหมไม่ได้ครับโดย 1,000 ครับโอ้โหหนักแล้วครับ หนักแล้วครับแบ็คลิส โอ้โห มาตรงนี้มีแมทเทพอีกครับเปิดประตูไม่ทันก็จริงแต่ยังเล่นได้ครับโอ้โห แย่แล้วครับแบบนี้ save ครับ save ก่อนครับ save ครับ แล้วโดดออกมาเปิดประตูไหมไม่โดดไม่เปิดครับฉี่ครับฉี่ครับ โอเคครับได้อีกหนึ่งคนครับแต่เครื่องจะเสร็จครับ ประตูจะเสร็จก็ไม่ใช่เครื่องจะเสร็จประตูจะเสร็จครับอุ้มครับอุ้มครับ ลุกเอมพลิกเกมครับ รอด2ครับ GYMJ แล้วเห็นครับเห็น2ครับ รอด2แบบสวยงามครับ มูจะไปยกเลื่อยจะเอาทีเดียวนอนครับมันไม่ได้ครับโอ้โหเจอคนเล่นเป็นเขา มันแข่งอะครับไม้ 1,000 นี่มีผลครับ โดน 1,000 นี่มีผลครับ จะไป เลื่อยอย่างเดียวไม่ไหวครับโอ้โห สู้ยากแล้วครับ